ผลงานรัฐบาล หก เดือนประชาชนชอบนโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกที่มากสุด รัฐบาล สำนักงานสถิติแถลงผลสำรวจความคิดเห็นประชาชนรอบ หก เดือนชอบนโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกที่มากสุดและอยากให้ควบคุมสินค้า ลดค่าไฟ วันที่ สอง มิถุนายน ที่ทำเนียบรัฐบาลนายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนางปิยนุชวุฒิสรผู้อำนวยการสำนักงานสถิติแห่งชาติรวมกันแถลงข่าวผลการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนต่อการบริหารงานของรัฐบาลครบรอบ หก เดือนด้วยวิธีสัมภาษณ์ประชาชนที่มีอายุตั้งแต่ สิบหก ปีขึ้นไปทุกจังหวัดทั่วประเทศจำนวนตัวอย่าง หกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ คนระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ถึง สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยนำเสนอในระดับประเทศกรุงเทพมหานครและ หก ภาค พบว่าประชาชนติดตามรับรู้ข่าวสารของรัฐบาลผ่านสื่อโทรทัศน์และสื่อออนไลน์มากที่สุดถือร้อยละ แปดสิบสามจุดเก้า โดยแบ่งเป็นโทรทัศน์ร้อยละ หกสิบเก้าจุดหก รองลงมา Facebook ร้อยละ สี่สิบหกจุดสอง เว็บไซต์ร้อยละ ยี่สิบสามจุดแปด ญาติคนรู้จักร้อยละ สิบหกจุดศูนย์ แอปพลิเคชัน ไลน์ ร้อยละ สิบห้าจุดห้า ขณะที่ร้อยละ สิบหกจุดหนึ่ง ไม่รู้หรือติดตามเนื่องจากไม่สนใจไม่มีเวลาว่างส่วนความพึงพอใจในภาพรวมต่อการดำเนินงานของรัฐบาลประชาชนมีความพึงพอใจต่อการบริหารงานของรัฐบาลในระดับมากถึงมากที่สุดร้อยละ สี่สิบสี่จุดสาม ระดับปานกลางร้อยละ สามสิบเก้าจุดหก ส่วนระดับน้อยอยู่ที่ สิบสี่จุดหนึ่ง ส่วนนโยบายที่ประชาชนมีความพึงพอใจมากที่สุดได้แก่นโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกที่ร้อยละ หกสิบแปดจุดสี่ มาตรการพักหนี้เกษตรกรร้อยละ สามสิบแปดจุดเก้า มาตรการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวร้อยละ สามสิบสามจุดหนึ่ง มาตรการลดค่าไฟร้อยละ สามสิบสองจุดแปด และมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้นอกระบบร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดสาม ขณะที่ผลสำรวจสิ่งที่ประชาชนต้องการให้รัฐบาลดำเนินการควบคุมมากที่สุดคือราคาสินค้าอุปโภคบริโภคเป็นอันดับแรกร้อยละ เจ็ดสิบห้าจุดสาม ลดค่าไฟร้อยละ สี่สิบหกจุดหก แก้ปัญหาราคาน้ำมันแพงร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดห้า แก้ปัญหายาเสพติดร้อยละ ยี่สิบหกจุดสาม และแก้ปัญหาราคาพืชผลตกต่ำร้อยละ หกจุดเก้า ส่วนความเชื่อมั่นของประชาชนต่อรัฐบาลในการแก้ปัญหาของประเทศพบว่ามีความเชื่อมั่นในระดับมากร้อยละ สี่สิบเอ็ดจุดเก้า ปานกลาง สามสิบเก้าจุดหก ขณะที่น้อยที่สุดอยู่ที่ร้อยละ สิบห้าจุดแปด ส่วนที่ไม่เชื่อมั่นร้อยที่สุดร้อยละ สองจุดเจ็ด ซึ่งประชาชนในชายแดนภาคใต้มีความเชื่อมั่นในระดับมากที่สุดในสัดส่วนที่สูงกว่าภาคอื่นขณะที่ผู้มีรายได้น้อยมีความเชื่อมั่นในระดับมากที่สุดในสัดส่วนที่สูงกว่าผู้มีรายได้มากด้านนางสุวรรณีกล่าวว่าประชาชนสามารถติดตามรายละเอียดผลสำรวจความคิดเห็นได้ทางเว็บไซต์ของสำนักงานสถิติแห่งชาติและหลังจากนี้ช่วงเดือนสิงหาคมกันยายนจะมีการทำผลสำรวจความเห็นประชาชนอีกรอบเมื่อรัฐบาลทำงานครบหนึ่งปี